ขอถวายความเคารพนอบน้อม แด่คุณพระศรีรัตนตรัย สำหรับรายการส่องพระส่องธรรมนำสุขวันนี้ ขอนำเสนอ พระซุ้มกอดำ ไม่มีลายกนก กรุวัดพระนอน จังหวัดกำแพงเพชร ดังที่ท่านได้เห็นอยู่นี้ เป็นพระกุ ซึ่งมีลักษณะเก่า เพราะจะเห็นถึงคราบกุ ที่เกาะติดอยู่กับซอกขององค์พระ เป็นจำนวนมาก และลักษณะของ องค์พระ ก็จะเป็นลักษณะของความเก่ามีความยุบย่นย่อ ตามอายุไข สำหรับ พระกุองค์นี้ เป็นลักษณะพิเศษก็คือ เป็นลักษณะมีสีดำ ซึ่งคาดว่าจะมีส่วนผสมของ ถ่านไม้มงคลหรืออาจจะเป็นผง ใบลานต่างๆ ที่เข้ามาผสมกัน แล้วนำเอามาปั๊มเป็นองค์พระ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ พระซุ้มกอโดยทั่วไป ด้านหลังจะปาดเรียบ อาจจะปาดด้วยตอก หรืออาจจะปาดด้วย ของมีคม อย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม แต่องค์นี้เป็นลักษณะ นูน อูมขึ้นมานะคือการกดลงไปในแม่พิมพ์แล้วไม่มีการปาดให้เกิดความเรียบขึ้น นะ นี่คือ ลักษณะของ พระซุ้มกอ นะตระกูลกำแพงเพชรแต่องค์นี้ จะออกมาจากกุวัดพระนอนนะ สำหรับ ปริศนาธรรม นะหรือว่าหลักธรรมในวันนี้ จะนำเอาเรื่องของการไม่คบคนพาล มาแสดงให้ท่านทั้งหลาย พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ในมงคลชีวิต ว่าการไม่คบคนพาลนั้นเป็นมงคลชีวิตอันสูงสุด เพราะถ้าคบคนพาลแล้วจะมีโทษ มากมาย เช่น ถูกชักนำไปในทางที่เสียหาย ไปในทางที่ผิด มีกินเหล้าเที่ยวกลางคืน เจ้าชู้เป็นต้น ย่อม ก่อให้เกิดการงานเสียหายล้มเหลวต่างๆนานา ย่อมถูกมองไปในแง่ที่ร้าย ไม่ได้รับความไว้วางใจกับบุคคลทั่วไป ย่อมอึดอัดใจเพราะคนพาลแม้พูดดีๆก็โกรธ หมู่คณะแต่ความเสีย สามัคคี ไม่ยอมรับในระเบียบวินัย ภัยต่างๆอันตรายต่างๆย่อมไหลมาหาตัว เมื่อละโลกนี้ไปแล้วจะตกไปอยู่ในอบายภูมิเป็นต้น เพราะฉะนั้นแล้วการไม่คบคนพาลนั้น เป็นสิ่งที่เป็นมงคลอันสูงสุด ถ้าคบคนพาลก็จะเป็นอัปมงคลอันสูงสุดเช่นกัน สาธุขอให้ทุกคน จง พบแต่กัลยาณมิตรที่ดีด้วยเทอญสาธุ